จากประสบการณ์ สาม ปีของบริษัทโนบิโซลูชั่น จำกัด ได้ดำเนินธุรกิจในฐานะผู้ผลิตฟิล์มยืดอย่างเป็นทางการ ภายใต้แบรนด์ เอ็น สเตรท ฟิล์ม ที่มีคุณภาพสูงส่งออกสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยเน้นการบริการที่เป็นเลิศ จนเป็นหนึ่งในผู้นำและเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ไม่เพียงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แพ็คกิ้งคุณภาพ แต่เรายังพร้อมจะรับฟังและร่วมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างจริงใจ เราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบและนำมาปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญและทีมงานคอยตรวจสอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้คุณภาพที่สูงพร้อมเข้าสู่การผลิต ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพภายใต้สัญลักษณ์โนบิโซลูชั่นได้แก่ ฟิล์มยืดพันพาเลท เทปกาวสีใส สีฉาก พลาสติกคลุมสินค้า พี วี ซี พลาสติกปูพื้นปูบ่อ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของโนบิคือการบริการจัดส่งที่ปลอดภัยรวดเร็วและตรงต่อเวลา ด้วยรถหกล้อตามลักษณะของสินค้า เรายังมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้ง